ตอนนี้ดูอาหาร อ่า รายการอาหารนะ แล้วก็ขนมญี่ปุ่นที่แนะนำอ่ะ แล้วที่เขามีร้านขายอยู่ แล้วก็มาดูว่าอันไหนน่ากิน แล้วก็จะไปร้านนั้น แล้วก็ดูรายการว่าจะไปยังไง จะเดินไปยังไง เนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลย
อันนี้ร้านค้าที่
อันนี้ร้านค้าที่ชินโอซาก้า
ชินคันเซ็น ชินโอซาก้า
นะ หน้าตา ที่ญี่ปุ่นก็มีร้านขนมจีบซาลาเปา ชื่อดัง อันนี้เขามีขายอย่างนี้เลย ลองมาชิมดูอร่อยนะ เดินพาเที่ยวดูของไปเรื่อยๆ จัดร้านน่ารักมาก ร้านขายพัด พัดสวยๆน่ารัก เป็นซีวีเนียนะ
อันนี้เป็นของดองค่ะ
อันนี้เป็นร้านขายผักดอง
ผักดอง
ผักหลากชนิด
สารพัดผักดอง
ผักกาดขาว แตงกวา แครอท หัวไชเท้า เนี่ยหัวไชเท้าหั่นเป็นแว่น
น่ากินมาก
อันนี้ผักกาดขาวดอง ผักกาดแรดิช
น่ากินนะ
แตงกวานะ มีหลายแบบมาก มีเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยนี่เขาแพ็คดีมากเลยชิมได้ด้วยมีลูกค้ามาสั่งเรื่อยๆนะ
ตอนนี้ยังไม่เก้าโมงนะคะ
นี่พาเดินตลาดเช้าของ
เขาเปิดเก้าโมง
ที่ตลาดคุรุมอนมาร์เก็ต ตลาดคุรุมอน
คนยังไม่เยอะ
ที่โอซาก้า ที่นี่ยังเช้าอยู่ค่ะ ตอนนี้ประมาณยังไม่ถึงเก้าโมงเลย
ตลาดคุรุมอน
ร้านค้ายังออกไม่หมดค่ะนี่ขายของอาหารทะเลโซนนี้คือโซนอาหารทะเล ตัวใหญ่มาก หอยนางรมค่ะ อันนี้หอยเป๋าฮื้อ นี่คือร้านขายซูชิ
เช้าๆก็มีคนมานั่งแล้ว
นี่ยังเช้าอยู่คนยังน้อยอยู่ เดี๋ยวสายๆคนเยอะ